อ๋อครับผมส่งงานนะครับกำคอ งานไม้มะลิ หกพันห้าร้อยบาทนะครับตัวนี้ รางไม้ปกติไม่ฝังทองเหลืองกายเซฟนก ปีกค้างคาว อันนี้สี่สิบเซนนะครับ ยาวรวมจะอยู่ประมาณร้อยเจ็ดสิบเกือบเกือบ กระบอกนี้เกือบเกือบร้อยเจ็ดสิบไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบนะครับ ลูกค้าถนัดขวามือนะครับ งานไม้มะลิเริ่มต้นก็หกพันห้าร้อยนะครับ มีเซฟทุกกระบอกงานผม ครบชุดพร้อมยิง มียาง มีลูกดอก แถมให้นะครับ สายพร้อม อันนี้แถบขวานะครับ สนใจตัวงานเบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สอง สาม สาม หนึ่ง เจ็ด ช่างติ๊กครับผม พอมีครับไม้มะลิสั่งเข้ามาได้ ขอบคุณครับ